สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แบบนี้สิน่าส่งเสริม จัดทิปให้หนักๆ ให้ไปเลย ไก่ มีสุข ให้ทิปกับคนขายพวงมาลัย เรียกได้ว่าเป็นผู้ประกาศข่าวมาอย่างยาวนาน ซึ่งหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ซึ่งเธอนั้นได้ออกมาเผยความประทับใจ ที่ถ้าถูกใจก็ทิปให้หนักๆ ให้ไปเลย สำหรับอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังไก่ มีสุข คุณดิลกชัยพัฒน์ที่เบนออกมาจากชีวิตวงการเพื่อไปสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับสามีและบุตรสาวในต่างจังหวัด ที่ในทริปนี้เจอกับคนขายพวงมาลัยที่มีไอเดียสุดเฉียบ ไก่ มีสุข ได้เล่าเรื่องราวชวนยิ้มที่เจ้าตัวไปเจอ และนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนั้น เป็นภาพไอเดียสุดบรรเจิดของคนขายพวงมาลัยริมถนน ที่ลงทุนแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเจ้าเงาะตัวละครในวรรณคดีชื่อดังสังทอง ทั้งนี้ไก่ มีสุขที่รู้สึกประทับใจกับไอเดียของพวงมาลัยเจ้าเงาะเป็นอย่างมาก ถึงกับลงทุนจ่ายเป็นเงินสนับสนุนคนขยัน ถึง หนึ่งพัน บาท แถมยังบอกด้วยว่านอกจากจะได้พวงมาลัยสวยๆถวายพระแล้ว ยังได้มอบกำลังใจให้กับคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์อีกด้วย ทำแบบนี้สิสร้างสรรค์ พัฒนาโลก พัฒนาจิตใจคนให้สูงขึ้น อดทน มานะ ขยัน ในอาชีพตน ไม่มีงานไหนไม่ดี ถ้าทำด้วยใจสูง ท่านอาจารย์ ววชิระเมธี พระมหาวชิระเมธี ได้กล่าวไว้ ไม่มีงานไหนไม่เหนื่อย ไม่หนัก ถ้าคิดจะรักความรวยในแบบสุจริตชน มีสุข แจ้งมีสุข เป็นพวงมาลัยที่แพงที่สุด แม่ให้ หนึ่งพัน บาท พวงมาลัยนี้ แม่มีความสุข นอกจากถวายพระ แม่ได้ให้กำลังใจคน อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังระบุ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Very New Online และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ